ภูมิใจที่ให้ใส่ชุดนี้ เพราะว่าชุดนี้มีธงชาติติดตลอด ผมชื่นชมคุณหมอหลายท่านนะครับ ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลาย ชื่นชมคุณหมอหลายท่านอุทิศตนเพื่อสังคม รุ่นพี่เราคุณหมอหลายคนเป็นคุณหมอ เพื่อสังคมจริงๆมศวเราก็เช่นกันผลิตนักเรียนแพทย์ออกไป ต้องขอบคุณชื่นชมอาจารย์หมอทุกคนที่ได้เลือกเส้นทางนี้ การเป็นอาจารย์นั้นเป็นการสร้างบุคลากรเพื่อประเทศชาติ เพื่อมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง คนไข้ทุกคนคือคนไทยเหมือนกัน วันนี้ผมแม่ทัพกุ้งเกษียณแล้ว แล้วก็ฝากเขาเสมอว่าให้เขาเป็นคนดีของประเทศชาติ แล้วน้องๆทั้งหลายจะเป็นคนเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ